เจ้าเทาไปไหน น้อง อุ้ยดีนะเจ้าเทาไม่เดินออกมา น้อง เข้ามา เทา เดี๋ยวป้าจะเอาหน้าเจ้าเทาให้ดู เทา น้องมาตรงนี้ น้องเธอมาตรงนี้ลูก สวัสดีครับก่อน โอ้ย เทา สวัสดีครับ โอ้ ไม่ได้ เทา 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 <laughs> ดูหน้าสิ หน้ามูทูมูทูอ่ะ แมวเริ่มไม่อยู่นิ่งไหนเทาโชว์หน้าหน่อย โชว์หน้าเทาหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยไม่ได้แล้วค่ะ นาน เห็นหน้าเขาไหม <laughs> เอาอีกละ เทาเทา นี่ค่ะ นี่ นี่ สวัสดีครับ ผมเทาครับ ผมยังไม่มีชื่อครับ โอ้ ครบ 30 นาทีแล้วป้าเอ็มขอบคุณน้องสองกำลังใจที่แวะมาให้กำลังใจป้านะคะ ขอบคุณมากๆ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีๆ ค่ะ นี่ นั่น ฮะ